ทางออกจากสังสารวัฏ คือศีลสมาธิและปัญญา เมื่อเราหลับตาลงไปศีลมันก็บริบูรณ์ สามารถทำสมาธิให้เกิดขึ้นมาได้ แม้แต่ท่านพระเทวทัต จิตใจก็ไม่บริสุทธิ์ แต่สามารถทำฌานได้ ปฏิบัติได้ไปถึงโลกียสมาธิ อย่างเรา มีความสามารถมากกว่า เมื่อศีลของเราบริสุทธิ์จะทำสมาธิให้เกิด พอลำดับของ การตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราคืออริยมรรคมีองค์แปด ศีลสมาธิและปัญญา เราต้องทำสมาธิให้เกิดก่อนที่จะทำปัญญา ผู้ใดมีสมาธิผู้นั้นย่อมมีปัญญา ผู้ใดมีปัญญาโดยไม่มีสมาธิอันนี้ไม่ใช่แนวทางของพระพุทธเจ้า ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราทรงตรัสไว้ ฌานไม่มีแก่ผู้ไร้ปัญญา ปัญญาไม่มีแก่ผู้ไร้ฌาน ฌานและปัญญามีอยู่ที่ผู้ใดผู้นั้นแลอยู่ใกล้พระนิพพาน ความหมายของคำว่าฌานและปัญญาคืออะไร ฌานก็คือสมาธินั่นแหละ สัมมาสมาธิก็ประกอบด้วยฌาน ทำไมเรามองข้ามมันไปล่ะ ทำไมเราคิดว่าสมาธิไม่ต้องเจริญ สมาธิเราต้องจินตนาการเอาเองก็ได้ บุคคลที่จินตนาการเอาเองหลุดพ้นก็หลุดปลอม ไม่หลุดอย่างแท้จริง บุคคลที่ตายจริง บุคคลนั้น ค่อยเรียกว่าของแท้ บุคคลที่ตายปลอมก็คือการจินตนาการเอาเอง สมาธิ ความหมายของว่าคำว่าสมาธิจุดสูงสุดมันก็คือโลกียสมาธิ ก็คือสมาบัติแปดนั่นแหละ จำเป็นไหมจะต้องปฏิบัติให้ได้ฌานให้ได้สมาบัติแปดมันก็จำเป็น พระพุทธเจ้าก็บอกอยู่แล้ว ใครอยากมีปัญญาต้องมีสมาธิ สมาธิในที่นี้ต้องประกอบด้วยองค์ฌาน ต้องทำฌานให้เกิด เขาจึงเรียกว่าศีลสมาธิและปัญญาที่แท้จริง หรือว่าเราจะเดินข้ามสมาธิไปเจริญปัญญาวิปัสสนาเลยดีไหม ทางลัดไม่ต้องเดินทางสายกลาง ใครก็ตามที่มีสมาธิแล้วสามารถปฏิบัติต่อไปวิปัสสนาได้อย่างลึกซึ้ง แม้แต่บุคคลที่มีสมาธิดีแล้ว จิตตั้งมั่นอยู่กับองค์ฌานหรืออารมณ์ฌานสม่ำเสมอ เพียรปฏิบัติต่อวิปัสสนา ตามแนวทางที่ถูกต้อง ก็สามารถไปถึงจุดสูงสุด ได้อย่างสบาย อย่างท่านพระสาคตะเถระ เป็นสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ถือกำเนิดในตระกูลพราหมณ์ในเมืองสาวัตถี มารดาของท่านพระสาคตะตั้งชื่อว่าสาคตมานพ เมื่อเติบโตแล้วได้สดับพระธรรมเทศนาในสำนักพระบรมศาสดา เกิดศรัทธาเลื่อมใส ในพระพุทธศาสนา จึงได้บรรพชาอุปสมบท ในพระพุทธศาสนา ทำฌานสมาบัติให้เกิดขึ้นมาแปดประการ หรือสมาบัติแปดนั่นแหละ เจริญฌานด้วย การทำกสิณ ให้บังเกิดขึ้นมีความชำนาญในองค์ฌาน ต่อมาพระบรมศาสดาเสด็จจาริก อีกไปอีกเมืองหนึ่งอยู่แถวชนบท อยู่ในเมืองโกสัมพี ได้ประทับอยู่ในบ้านนั้นนะท่านพระสาคตะ ตามพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปด้วย ตามตำนานได้กล่าวไว้ว่าณท่าชื่อว่าอัมพวัน เมืองที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เดินไปในโกสัมพีนะ อยู่ใกล้ณจุดที่พักแห่งนั้นนะ มีพญานาคที่มีฤทธิ์ มีเดช ตัวหนึ่ง ท่านพระสาคตะได้ทำการทรมานพญานาคตัวนั้น จนสิ้นฤทธิ์สิ้นเดชเลย แล้วได้กลับไปยังสำนักพระบรมศาสดา เมื่อเสด็จประทับนั่งอยู่ในบ้านนั้นตามสมควร แก่พุทธอัธยาศัย ชาวบ้าน ในละแวกนั้น ได้ทำตามเสด็จพระองค์ เมื่อได้ทราบว่า พระผู้เป็นเจ้าชื่อพระสาคตานี้ ได้สู้กับพญานาคตัวหนึ่ง ซึ่งอยู่ใน เมืองโกสัมพีนี่นะ มีชัยชนะพากันปิติยินดี ชื่นชมในพระสาคตะ มีความประสงค์อยากจะหาของดีๆไปถวายท่านนะ เป็นอย่างดีที่น่าพึงพอใจจะหาไปให้เลย สามารถปราบพญานาคตัวนี้ได้ จึงได้เข้าไปหาท่านพระสาคตะ ไหว้แล้วยืนอยู่ณที่สมควร แล้วเรียนถามท่านว่า ข้าแต่พระพุทธ ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้านั้นผู้เจริญเอ้ย อะไรที่เป็นของหายากที่สุดและท่านชอบใจมากที่สุดยิ่ง ของพระผู้เป็นเจ้าแล้วไปถามท่านพระสาคตะ มีพระภิกษุกลุ่มหนึ่ง เป็นกลุ่มของพระภิกษุฉัพพคี จำนวนหกรูป จึงบอกแก่อุบาสกเหล่านั้นว่า โอ้ สุราอ่อนๆ ใสๆสีแดง ดังกับเลือดนกพิราบ เป็นของที่หายาก ทั้งเป็นของถูกใจยิ่งของภิกษุทั้งหลายว่างั้น ท่านทั้งหลายจึงจัดหาสุราเหล่านั้นไว้ถวายเถิดว่างั้น ภิกษุกลุ่มนี้เป็นต้นบัญญัติแห่งสิกขาบททั้งหลาย อุบาสกอุบาสิกาเหล่านั้นจึงจัดสุราไว้ให้ทุกทุกหลังคาเรือน ตอนเช้ามา เมื่อเห็นท่านพระสักกตาเถระเที่ยวบิณฑบาต จึงนิมนต์ท่านว่าขอพระผู้เป็นเจ้าจึงดื่มสุราอ่อนๆแดงๆใสนี่เถิด สีดังเลือดนกพิราบ พระสาคตาก็ได้ดื่มสุรานั้นทุกหลังคาเรือนเลย เพราะว่ากลุ่มอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายเหล่านั้นชื่นชมพระสาคตา ที่สามารถปราบพญานาคตัวนั้นได้ ท่านพระสาคตาก็ดื่มไปตั้งแต่บ้านแรกจนถึงบ้านสุดท้ายเลย จนมึนเมา หลงลืมสติ เพราะฤทธิ์สุรา เมื่อออกจากเมืองก็ล้มลงหน้าประตูเมืองทันทีเลย พระบรมศาสดาทรงทราบ จึงรับสั่งให้ภิกษุทั้งหลายพยุงเธอไปสู่วิหาร ทรงตำหนิด้วยถ้อยคำมีประการต่างๆนานา ในท่ามกลางภิกษุสงฆ์ แล้วทรงบัญญัติ สิกขาบทห้ามภิกษุให้ดื่มสุรา อีกต่อไปว่าสุราเมรยะ ปาเนปจิตติยัง แปลว่าเป็นอาบัติปจิตตีเพราะดื่มสุราเมรัย วันรุ่งขึ้นพระสากตะส่างเมา ได้สติแล้วเข้ากราบทูลพระบรมศาสดา ทรงยกโทษให้แล้ว บังเกิดความสลดสังเวชใจ ในการกระทำของตน นับแต่นั้นมา ท่านก็ทำความเพียรเจริญวิปัสสนากรรมฐาน ไม่นานก็บรรลุเป็นพระอรหันต์ เป็นพระอาเสขบุคคลในพระบวรในศาสนาต่อมา เมื่อพระบรมศาสดาประทับอยู่ที่เชตวันมหาวิหาร ได้ทรงตั้งท่านสาคตานี้ ไว้ในตำแหน่ง อันเลิศ เป็นผู้เลิศกว่าภิกษุใด ฝ่ายข้างเป็นผู้ ฉลาดในเตโชกสิณสมาบัติ นี่แหละสาเหตุที่เราจะต้องเจริญสมาธิ ไม่ใช่สมาธินี้เอามาทำให้มันเกิด อภินิหาร เมื่อท่านมีสมาธิถึงโลกียสมาธิแล้ว ท่านน้อมไปถึงโลกุตตรธรรม ไม่นานท่านก็บรรลุ เป็นพระอรหันต์ เป็นพระอาเสขบุคคล เพราะท่านมีสมาธิแล้ว ตัวเราเองก็เหมือนกัน ถ้าต้องการที่จะต้องมีวิปัสสนา อยากเจริญปัญญา พยายามทำสมาธิให้เกิด ท่านภาษาคตะมีฐานแห่งสมาธิหรือโลกียสมาธิ ผู้ใดที่ต้องการก้าวไปสู่โลกุตตรธรรม ต้องผ่านโลกียสมาธิ ผู้ใดต้องการที่จะมีโลกียสมาธิ ผู้นั้นต้องเจริญสมาธิ ที่ทำให้อัปปนาฌานเกิดขึ้น นี่เป็นลำดับขั้นตอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ นั่นเพราะว่าความหลงผิด ทำอิทธิฤทธิ์อิทธิเดชให้เกิดขึ้นมา เมื่อเรามีสมาธิศีลเรายังไม่ได้บริบูรณ์พอสมควรนะ ยังสามารถระลึกนึกได้ว่าเหล้านี่มันเป็นสิ่งที่ไม่สมควรก็ยังเอามาหยิบมายื่นมาใส่ปากได้ เพราะเรามีแค่โลกียสมาธิ มีแค่ฌาน แต่ถ้าเราเอาฌานหรือสมาธิ ไปทำให้เกิดผล ไปเจริญวิปัสสนาต่อแป๊บเดียวเราก็บรรลุเป็นพระอริยบุคคลได้ เราเองทุกท่านก็เหมือนกันที่นั่งอยู่นี่สามารถทำได้ทั้งหมด แต่ไม่ใช่ว่าทำอิทธิฤทธิ์อิทธิเดชให้เกิดขึ้นนะ เมื่อเรามีสมาธิเปรียบเสมือนเรามีที่พักผ่อน พักกายเย็นใจสบาย นอนในสมาธิก็ได้ พักผ่อนในสมาธิ เพราะการที่เราจะจะไปเจริญวิปัสสนามันเหนื่อย เราก็ต้องมาพัก ถ้าเราไม่มีสมาธิเราไม่สามารถที่จะเจริญวิปัสสนาได้ แม้แต่ในความฝัน อาจจะได้ด้วยการจินตนาการเอาเอง เจริญวิปัสสนู ไม่ได้เจริญวิปัสสนา นึกเอาเองว่านี่คือวิปัสสนา เป็นไปไม่ได้ที่ไม่มีสมาธิ แล้วจะไปเจริญปัญญา ลำดับที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราทรงตรัสไว้ คือศีลสมาธิและปัญญา หรือฌานไม่มีแก่ผู้ไร้ปัญญา ปัญญาไม่มีแก่ผู้ไร้ฌาน ฌานและปัญญามีอยู่ที่ผู้ใดผู้นั้นแลอยู่ใกล้พระนิพพาน พระพุทธองค์พูดแบบนี้ แต่เรารออะไรอยู่แล้ว ทำสมาธิให้เกิดขึ้นมาด้วยการกำหนดรู้อารมณ์กรรมฐาน เจริญจิตที่รู้อารมณ์เดียวได้ติดต่อต่อเนื่องกันนานๆ อารมณ์ของฌานก็คือแสงนะ นิมิตคืออารมณ์ของฌาน เราต้องทำให้นิมิตปรากฏขึ้นมาได้ ถ้าเราไม่คาดหวังทุกคนจะเห็นนิมิตอย่างรวดเร็ว ถ้าเราไม่มีความโลภนิมิตก็จะปรากฏ ถ้าเราไม่มีความสงสัยนิมิตก็จะปรากฏสมาธิเกิดขึ้นมาอย่างลึกซึ้ง โทสะยังน้อยอยู่ในการทำสมาธิ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือความสงสัย ความฟุ้งซ่าน ความโลภ สมาธิเกิดไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องหมั่นเจริญจิตที่รู้อารมณ์เดียวก็คือการกำหนด ลมเข้าลมออก อยู่กับลมเข้าลมออกที่มันกระทบอยู่ตลอดเวลา มันจะไม่ฟุ้งซ่าน มันจะไม่คิด มันจะไม่อยากได้อะไร สมาธิสามารถเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา อาจจะเกิดขึ้นได้ตอนที่หยุดพูดนี้ก็ได้ ถ้าจิตของเรากำลังกำหนดลมอยู่ มันมีความต่อเนื่อง มันรู้สึกลมอยู่ที่ปลายจมูก นั่นจิตของเราเริ่มตั้งมั่นเป็นเอกคตาจิต เมื่อจิตของเราตั้งมั่นอยู่กับลมเข้าลมออกสมาธิเกิดขึ้นแน่นอน แต่เราจะต้องทำความเข้าใจกับมันให้อย่างดี ลมหายใจ ทำความรู้สึก ทำความระลึกรู้ว่าเราจะแก้ไขอย่างไร เราจะเจริญจิตที่รู้ อารมณ์เดียวติดต่อต่อเนื่องกัน นานๆได้อย่างไร เรามีอาวุธ แก้ไขความฟุ้งแล้ว เมื่อจิตไม่สงบไม่สามารถกำหนดอารมณ์กรรมฐานได้ล้านเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราอยากมีจิตสงบพยายามแผ่เมตตาให้ตนเองขอให้ข้าน้อยมีความสุขกายสบายใจ แผ่ไปเลยสิบนาทียี่สิบนาทีก็ได้ไม่ผิดการแผ่เมตตา แผ่เมตตายี่สิบนาทีกำหนดลมห้านาทีก็มีประโยชน์ อย่างน้อยๆเราได้ทำพรหมวิหารไปด้วย การปฏิบัติของเราในช่วงแรกๆคือการทำความเข้าใจกับลม เราจะทำอย่างไรให้จิตของเราอยู่กับลมเข้าลมออกที่ปลายจมูกเท่านั้น ไม่ต้องระลึกไม่ต้องไปคิดถึงจุดๆใด อย่าใส่ใจส่วนต่างๆของร่างกายมันจะเป็นธาตุปรากฏขึ้นมา ถ้าเราแค่รู้สึกว่าลมมันคือบัญญัติลมมันจับต้องไม่ได้ เราต้องทำให้มากระทบ นี่เขาเรียกว่าอารมณ์มากระทบวัตถุ หรือวัตถุและอารัมมณะ วัตถุกับอารมณ์มันมากระทบกันสมาธิก็เกิดแหละ เหมือนกับเราเอาขันธ์ห้า มาแบกเรา เราแบกขันธ์ห้ามานานแล้ว เราต้องให้ขันธ์ห้าแบกเราด้วย โดยการกำหนดลมเข้าลมออก ลมเป็นบัญญัติเปรียบเสมือนกับนามมันจับไม่ได้ เอามากระทบกับรูปขันธ์เนี่ยมันก็จะเกิดสมาธิขึ้นมาเอง ถ้าเราหยุดกำหนด กิเลสก็เอาไปกิน ถ้ากำหนดต่อไปเรื่อยๆ สมาธิก็เกิดจิตตั้งมั่นเป็นสมาธิ คุ้นเคยกับลมมากขึ้นมากขึ้น สมาธิก็จะเกิดขึ้นมาอย่างลึกซึ้ง โดยไม่ต้องคาดหวังอะไรปฏิบัติ ปฏิบัติไปเรื่อยๆสะสมไปเรื่อยๆไม่ต้องคาดหวังว่าพรุ่งนี้จะเจริญ เดือนหน้าจะเจริญ ทำไปเรื่อยๆเรียนรู้ไปเรื่อยๆนั่นแหละคือประสบการณ์ที่ดี ยิ่งอยู่กับลมได้นานมากยิ่งมี ประสบการณ์มากสามารถเอาไปอบรมสั่งสอนแก้ไขคนอื่นได้อย่างสบาย ใครก็ตามที่สามารถสำเร็จในอานาปานสติอย่างรวดเร็วไม่มีทางที่จะมีประสบการณ์ไปสอนผู้อื่น ไม่มีทาง อุปสรรคในการปฏิบัตินั่นแหละประสบการณ์ที่จะเอาไปอบรมผู้อื่นได้ ทุกคนย่อมเป็นเหมือนกันถ้าเราเดินมาทางสายนี้ มีวิธีแก้ไขทุกอย่าง เพื่อที่จะทำให้เราไม่ยึดติดอยู่กับสิ่งที่เราชอบ ในสมาธิ เพราะฉะนั้นการทำสมาธินั่นแหละเป็นฐานแห่งการทำปัญญาให้เกิดขึ้นมา เราต้องเจริญสมาธิให้ได้ก่อน อย่างอื่นง่ายไปหมด แม้แต่ระลึกชาติก็ง่ายทำอะไรก็ง่ายไปหมดเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเห็นความเกิดดับของรูปนามได้อย่างสบาย นี่แหละเราต้องทำสมาธิให้เกิดขึ้น เอา สามสิบนาทีต่อจากนี้ไปเราก็ต้องทำความเพียร ฝึกจิตฝึกใจของตัวเอง มีความกล้าหาญออกจากบ้านจากเรือนมาถึงขนาดนี้ เราจะมาทำอะไรอยู่ เราจะรออะไรอยู่ เมื่อเรามาถึงจุดจุดนี้แล้ว พยายาม ทำความเพียรเพื่อตัวเอง ทำความดีเพื่อตัวเอง สร้างบารมี สะสมทรัพย์ เพื่อเจริญปัญญาต่อไปด้วยการทำสมาธิให้เกิดขึ้นมา ดังท่านพระสาคตะของเรา เมื่อมีสมาธิไปเจริญปัญญาแป๊บเดียวก็บรรลุเป็นพระอริยบุคคลได้ เพราะฉะนั้นเราต้องทำสมาธิให้เกิดนี่คือสิ่งที่ยาก คนเราชอบทำในสิ่งที่ง่ายสิ่งที่ง่ายมันไม่ได้มีประโยชน์หรอก เราจงเรียกทำในสิ่งที่ยาก เพราะสิ่งที่ยากนั่นแหละคือสิ่งที่มีประโยชน์ ลองดูนะ